ต่อไปนี้จะเป็นการ Update ตัวลายเซ็น Digital นะคะ เมื่อมันหมดอายุหรือมันเซ็นไม่ได้นะคะ ให้เข้ามาที่เว็บ ไอ เค เค ยู นะคะ เราก็มาที่ดาวน์โหลด ติ๊กตัวนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ที่มีนามสกุล พี สิบสอง นะคะ นามสกุล พี สิบสอง อยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ หน้าตา หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนิดนึงนะคะ ดาวน์โหลดจะอยู่ที่นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเลยค่ะ เพื่อที่จะไปเปิดมันนะคะ พอ เอ่อ การที่เราจะไปเปิดอะไรก็ตาม เครื่องก็จะถามเรา เราก็ต้องใส่ลายนิ้วมือเราไปก่อน เพื่อที่จะให้ผ่าน ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้ผ่าน แล้วก็ อ่า โทษทีค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ พอเราดาวน์โหลดมาได้แล้วนะคะ เราก็มาเปิดที่ Finder นะคะ แล้วเราก็จะเจอไฟล์นี้ค่ะ นามสกุล พี สิบสอง เราก็ Open with ค่ะ แล้ว Open with ตัว Adobe Acrobat นะคะ ดี ซี ตัวนี้นะคะเราพอเราคลิกขวานะคะ ก็ Open with นะคะ พอ Open with เสร็จ เราก็บอกว่า Open with Keychain นะคะ จากนั้นก็จะมาสแกนลายนิ้วมือครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะขึ้น Enter Password ตรงนี้นะคะ เราก็ไปก๊อปไอ้เจ้าตัว Password ที่มาจากตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ Password ตัวนี้นะคะ Password ตัวนี้มา แล้วก็มาเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ